ผมไม่ได้มีตังค์แต่ผมมีตังค์ผมจะซื้ออะไรกินอ่ะ
<laughs>
ผมไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรวันนี้เรามาเดินดู เอาไปดูรถไฟ อ้าว น้องมาไม่ทัน อ๋อศาลานี่เหรอ
ถึงพอดีเลยถึงพอดีเลย
เนี่ยมาแล้ว
มาเร็วครับมาเร็วครับ
มาเร็ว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 มาดูรถไฟ
ที่รถไฟที่สุราษฎร์ธานีครับ
รถไฟที่สุราษฎร์ธานี มาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ เออ
กันหน้าไปก่อนกันหน้าไปก่อนเออกันหน้าไปก่อนกันหน้า
นี่นะครับ รถไฟก็จะมีธงสีแดง
นวดพ่อแม่เขามารอนวดคนที่มารอรับเด็กไอ้
ว่าอย่าเพิ่งไป
อ๋อ รถไฟจอด มีธงสีแดง
สีแดงสีเขียวว่าไปได้
ธงสีแดงสีเขียว สีแดง สีแดงคือห้ามไป
สีแดงคือว่าให้หยุดครับสีเขียวไปครับ
อ๋อ
ไปแล้ว
สีเขียวแล้วไปแล้ว จอดแป๊บเดียวเองรถไฟ
แล้วเขาคนลงหมดเขาก็ไปเลย
คนลงหมดเขาก็ไปเลยนะ
เขาจะมีคนดูไว้ครับหมดยังครับนั่นครับคนที่ถือธงครับเขาดูไว้
คนที่ถือธงเขาดูอยู่ อ๋อ
นี่ขบวนของมันครับ
<laughs> แล้วเคยขึ้นไหม เคยขึ้นรถไฟนี่ไหม
ผมเคย
ไปที่ไหน
ไปที่สุราษฎร์แล้วก็ไปกรุงเทพแล้วก็สุรินทร์ครับ
โอ้โห ไปสุราษฎร์แล้วก็กรุงเทพแล้วก็สุรินทร์โอ้
ครับ ขึ้นรถไฟนู้นไปอะรถไฟ
อ่า
มันจะร้อนครับแล้วมันจะมีเสียง
รถรางรถไฟมันจะร้อน
ฟังดูครับมันจะมีเสียงมันเหมือน
มีเสียงรถ
ไปเตะแล้วไม่เลย
เอ้ยร้อนจริงๆด้วย เอามือจับจับร้อน
มันจะมีเสียง
มันมีเสียง ถ้ามันวิ่งมาเร็วๆใช่ไหม
ใช่
โอ้
มีโรงไม้ฝั่งนู้นด้วย
กลับกันได้ยัง
กลับกันได้ยัง เดี๋ยวพี่กลับก็ละ กลับละกัน
เดินทางนี้ก็ได้
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายรูปกับป้ายรถไฟหน่อยนึงนะ เดี๋ยววิ่งมา เดี๋ยววิ่งมา
ตรงนี้เคยมีงานครับ
เหรอ
เขามาชกมวยกันครับ
ชกมวยกันด้วยเหรอ ตรงไหน
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้คือเวทีชกมวยผมเคยไปชกกับไอ้นู้น
นี่คือเวทีเลย
ครับผมเคยไป
อ๋อ
ถ้าผมมีสิทธิ์ผมก็จะชกครับ
ชกกับใครครับ ผมได้ไปชกด้วย
ได้ชกกับเขาด้วย
กับใครครับ
<laughs>
เป็นผมจะชกด้วย
โอ้
ผมจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นครับตรงนี้ที่กินข้าวที่เอาข้าวผัดมากินหรือว่าก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้
มีร้านของกินด้วย
ใช่
ครับ
บ้านขนาย
แค่ 40 30นะ
เนี่ยบ้านขนาดนี้มันชื่อ
บ้านขนาย อ่ะโบกมือให้กล้องหน่อย3 คนเลย
บ๊ายบาย
เอ้บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวเอาไปลงอินเทอร์เน็ตดูนะ ไม่รู้มีคนดูกี่คนนะ